แมวตัวนี้ชื่อพะแนง พะแนงเป็นแมวจร จรที่มาจากจรจัด ผมเจอพะแนงครั้งแรกเมื่อหนึ่งปีก่อน มันเป็นแมวตัวเล็ก น่ารัก อุ้ยหนูลูก จนกระทั่งมันมาขี้ในสวนของผม และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว วันต่อมา และวันต่อๆมา แม่งก็ยังมาขี้อยู่ดี ผมจึงปรึกษาแฟนว่าทำยังไงดีแฟนผมบอกว่าก็ไปให้ข้าวมันสิ เพราะแมวอ่ะมันจะไม่ขี้ที่ที่มันกิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มาเฟียแมวชัดๆ เฮ้ยไอ้เบิ้ม มึงจะให้ข้าวกูไหม ถ้าไม่ให้นะ กูจะไปขี้ใส่บ้านมึง ด้วยความอยากลอง ผมเลยไปซื้อข้าวให้มันกิน ปรากฏว่าได้ผลครับ หลังจากนั้นพะแนงก็ไม่เคยมาขี้ที่บ้านอีกเลย มันพาครอบครัวแม่งมาอยู่แทน เย็นนี้กูจะวิ่ง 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 เย็นนี้กู เฮ้ยเบิ้มเย็นนี้หมูกระทะนะเว้ยร้านเดิม นี่คือเบิ้ม เบิ้มเป็นคนดี ค่อยๆเดินนะครับคุณลุง พูดเพราะ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ ได้เลยครับ <laughs> เป็นคนใจเย็น หายใจเข้า พูด หายใจออกพฤหัสชอบปล่อยนก ปล่อยปลา แต่พอเบิ้มขับรถ เฮ้ยคันหน้าก็รถภาษาแล้ววะใบขับขี่มึงได้เหรอ อ้าวเฮ้ยไฟแดงแล้วแล้วมันจะเขียววะรอลุงบวชเหรอ อ้าวเฮ้ยคันแดงปาดหน้ากูอีกแล้วนะ ได้ได้เดี๋ยวมึงเจอกู เฮ้ยมึงบีบแตรหาพ่อมึงเหรอถ้ามึงรีบไปมาตั้งแต่เมื่อวานวะ อ้าวแล้วคันดำมึงเป็นอะไรของมึง ลุงครับลุง ว่าไงไอ้หนุ่ม เอากะเพราถุงหนึ่ง โอ้ได้เลยแป๊บนะ เดี๋ยวลุงมัดให้นะ เรียบร้อยทั้งหมดยี่สิบบาท